โจ้ครับ วันนี้รู้สึกยังไงจะไป จะไปรู้สึกยังไง
ตอบด้วยจมูก
แตก
สัญญาณเขาเรียกอะไรที่มันเป็นจุดๆอ่ะ
ไปยัง
อะไรวะ
ไอไอไอรหัสลับอ่ะที่มันเป็นจุดๆๆๆอ่ะ
อ๋อ รหัสละ
รหัสมอส
เออรหัสมอส
เออ จะเป็นเป็นจุด จุดจุด
อ๋อ
จุด เออ
ใช่ก็ดูว่าขากลับกลับมาไหนนะจะกลับมา
นัดกี่โมงนะ
สิบเอ็ดโมง
นัดกี่โมงนะ
เฮ้ยทันเหลือแค่สิบห้าที
ไม่เขาเขาหมายถึงว่า
มึงผิดสองร้อยสามร้อยอ่ะ
นี่กูบอกว่าสิบเอ็ดโมงคือเขาเปิดสิบเอ็ดโมงให้เข้าไปไม่ใช่ว่ามึงไปสิบเอ็ดโมงกว่าจะถึง
ก็กูถามเกียร์ต้าแล้วไอ้ถามบอลแล้วบอลบอกว่าออกสิบเอ็ด
สิบเอ็ดโมงไม่
ออกสิบเอ็ดโมง
เอาสิเป็นที่อะไรเมื่อวานนัดกันเก้าโมง
ออกเออนัดเก้าโมงแล้วมึงจะถามในไลน์อีกทำไมมากี่โมงเนี่ยมึงก็รู้กันอยู่แล้ว
และไอ้ปอนโทรมาเมื่อเช้าบอกไอ้ปอน นัดกันกี่โมงบอกเก้าโมงสิบเอ็ดโมงไม่ใช่หรอ
ยืนเลือดเอง
คุยกันดูอยู่ดีๆเก้าโมงเมื่อวานอ่ะมึงเป็นคนพูดด้วยซ้ำเก้าโมงอ่ะ
ไม่กูเห็นเวลาที่มันเขาบอกว่าเวลาสิบเอ็ดโมงอ่ะ กูถามว่าไปกี่โมงเพราะว่า เผื่อจะออกไวกว่าเดิม
เออเราก็
ก็นี่ไวกว่าเดิมไหมล่ะ
เออ
เร็วๆดิสัตว์
แต่กูดูไม่มีใครตอบเลยกูว่าเออน่าจะอะไรนะ
เลย
โอ้ยผมฟังพร้อม
ผมฟังพร้อม
ไอ้ฟังฟังไปขับนั่งไปด้วย
ฟังปานามา
โอ้โหปานามา
บ้าแล้วฟังปานามา
ติดแซวแล้วเราอ่ะ
แซวนะเรา
ไม่มันไอบอลมันฟังปานามาแล้วมันเปิดคลิปอะไรด้วย
เราติดแซวแล้ว เปิดที่อะไรขับรถอยู่ไอสัตว์
เปิดครัวฟังแม่
ไม่ไอ้ขนมไอ้มันเป็นแบบว่าอินฟูอ่ะ
เออ แล้วมึงรู้จักไหมครัวซองอ่ะ รู้จักเหรอ รถน่ะ
ดูหน้ามันดูหน้ามันด้วย ไฟแดงสามสิบไฟแดงอะกว่าจะออกกรุงเทพอะ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงปั๊มแรกแล้วนะครับผม ก็
เข้า Google
เราจอดพักเออเราจอดแวะพักรถ สักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะไปต่ออีกประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบหกกิโล
ก็บอกว่าตอนแรกบอกจะแวะ ปั๊มแรก
ปั๊มแรกร้อนมาก
โคตรร้อน
โคตรไกลโคตรเหนื่อย ก็กำลังเตรียมอุปกรณ์พร้อม ที่จะไปกันต่อ
ไอ้โจบอกจะจะไม่ใส่เสื้อคลุมด้วยนี่แต่ไม่ใส่หมวกกันน็อกด้วยนี่
ไม่ใส่
คืออะไรขับ
วันนี้จะขับแบบโล่ง
เอาแบบฝรั่งมาแบบถอดเสื้อถอดเสื้อขับ
แบบฝรั่งถอดเสื้อ เออกูกูแอบหมอบด้วยทีแรกไม่ได้หมอบหรอกเออกูตามไม่ทันใช่ป่ะตอนที่มึงไปถึงครึ่งสะพานอ่ะข้ามสะพานไปแล้วปุ๊บกูก็เลยเหี้ยถ้ากูทำไงให้ทันวะบิดเยอะบิดเยอะก็ไอ้เหี้ยกลัวกลัวเครื่องจะเป็นอะไรเปล่ากูก็ค่อยๆหดแขนละหดแขนไปอย่างเงี้ยก้มไปนิดนึงเย็นแม่เริ่มมาขึ้น
เฮ้ยไป
ขึ้นแปดสิบห้า กูโอ้
เฮ้ยนี่มันสายหมอบนี่หว่า
เริ่มเริ่มละเริ่มเริ่มจะเข้าทรงละ
ความรู้สึกหลังจากขับมาได้ประมาณหนึ่ง
กิโลวะ
คือแบบว่า แดดยังกะ
ไม่รู้อ่ะ
กระทะร้านเจสา
กูเห็นกูเห็นใครอยู่หน้ากูก็บิดแซงหมดอ่ะ
โอ้โห
ไม่ใช่กูตามไม่ทัน หมายถึงว่าไอ้ที่แรกที่แรกไอ้ไอ้ไอ้ตาใช่ไหมอยู่หน้าไอ้พัดอยู่อ่ะกูก็ยังพอตามได้พอไอ้พัดมันมีสองคนไงพอไอ้ไอ้พอไอ้ตาทิ้งหลังใช่ไหมไอ้พัดอยู่ข้างหน้าปุ๊บกูแซงที่ตาเลย
อ๋อ
แล้วกูเห็นมึงมึงไอ้พัดตามมึงกูก็เลยไปเลย ไม่รู้กูหลุดเนาะ
อุ้ยแต่มันร้อนจริง
โอ้แต่บิดมันอยู่นะคลิปนะ
รถกูอืดทำไงดีวะมันตื้อต้องไปแก้เลย
ตื้อเหรอมึงบิด
พอพอบิดถึงแปดสิบห้าปุ๊บมันงือแล้วก็บู๊
อ๋องั้นมันก็ต้องผ่อนลงมาหน่อยนึง
อืมมันก็ไม่ขึ้นแล้วไง
อืมเข็นเอาเลยลงเข็นเอา
รอบนี้มั้งบิด
พอซื้อใหม่ๆแม่งถึงร้อยร้อยร้อยห้านะเว้ยพอตอนพอไปชนมาที
รอบนี้บิดเยอะสุดแล้วมั้งเนี่ย
อ๋ออ๋อร้อยห้าสิบ
เดียวแม่ง ร้อยห้าธรรมดา
เข้าเซเว่นไหม เอ้า
มาจนได้
เฮ้ยคนนำไม่ใช่เหรอทำไมมาทีหลังวะ
มันอ้อเส้นมันอ้อมกว่าปะของไอ้ป๊อป
ไอ้พัดอ่ะ
ไปเซเว่น
เข้าน้ำ
ไอ้เหี้ยหลงว่ะ
หลงที่อะไรเปิดแบบตลอดทางไอ้เหี้ย
หลงจริงไอ้เหี้ย
มึงดูแบบปะเนี่ย
ดูแมปสิ
ก็ปิ่นเกล้าอ่ะไอ้ตาเลี้ยวซ้ายมึงตรงไปกูก็กูก็เออไอ้เหี้ยจะไปทางไหนดีกูก็เลย
กูคิดว่ามึงจะเลี้ยวอีกข้างหน้าไม่เลี้ยวเลย
เลี้ยว
ไม่ไม่กูไปไปงี้เหี้ยยาวเลยจ้ะ
แสดงว่าไปกาญจนา
ใช่แล้วกูวน
ขับรถเหรอ
กลับรถ
ถ้ากูตรงไป
ถามไอ้ภูดิเป็นไงภู
หลงอยู่
เป็นไง
ถึงนานยังเนี่ย
แป๊บเดียวได้ได้มาแป๊บนึงเอง
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวใช่ปะ
ตอนแรกนึกตอนแรกนึกว่ามึงไปก่อนแล้วนะ
ไปเหี้ยอะไรสัตว์
เออนึกว่ามึงเลยไปนู่นแล้ว
แม่งวนสามสี่รอบอ่ะ
เพราะยังเห็นเพราะเห็นไอ้บอลกลับมาทางทางนี้ไง ยังแบบมาเจอกันทางนี้อยู่ไงแต่ไม่เจอมึงอ่ะ
กูขับตามหลังพวกมึงตลอดก็มึงก็ขับนำกูไปเลยกูแซงมาเพราะว่ากูไม่เห็นว่ามึงเฉย
เอ้า ก็มึงไปพร้อมไอ้ไปกับไอ้เปามึงอ๋อมึงเข้าเส้นในอีกใช่ปะ
กูเข้าเส้นในแต่ว่ากูก็เลี้ยวเข้ามาแต่ตอนมันตรงไปเลย
กูนึกว่ามึงไปตามไอ้เปาเลยเพราะเห็นมึงอ่ะกับไอ้เปาไปด้วยกัน
เห็นแววตั้งแต่แรกแล้วตอนออกมอ มันข้ามสะพานกูไม่ข้ามไง
เออข้าม
มันแยกไป
แค่
กูไปคนเดียวเลย
แค่ปิ่นเกล้าอ่ะปุ๊บไอ้ตาแม่งเลี้ยวซ้ายกูแบบ กูรู้ไงว่ารถกูมันอืดตามไม่ทันกูก็เลยไป กับไอ้ตากับไอ้พัด ถ้าไปกับไอ้เปาอ่ะกูได้ถือกูได้ถือข้างเนี้ยก็ขับอย่างเงี้ย
มึงไปด้วยกันนะ
อ๋อมึงมึงไม่ได้เปิดแมปใช่ปะ
ไม่ไม่ได้ติดโทรศัพท์
กูไม่ได้เปิดแมป
แต่คือเปิดไว้แต่ว่าไม่ได้มามาติดดู
อ่ะคือ mark mark ไว้อยู่ในวันนี้ถ้าหลุดก็คือหยิบเข้าหยิบมาดู
อ๋อ
One hour later.
ไม่เป็นไรหรอกเล่าแล้วเดี๋ยวยาว ไม่เล่าแล้ว วันนี้ก็ไม่จบ
แป๊บเดียว วันนี้มีอีกเยอะเร็วๆ
ไม่เอา
แป๊บเดียว ดูไม่พีพิรุธอ่ะกูนั่งเอา
เดี๋ยวที่กูเปิดแมปมากูเชื่อมเน็ตกับใครวะเนี่ย ครับ
ขับไร
นั่งเครียดอยู่
เจะอะไร
ตามเพื่อนไม่ทัน
หรือกูมึงกับกูสองคนไอ้ต้าพวกมึง
โอ้ยมึงไปก่อนกูเลยอ่ะ
ไปดิกูกลัวแล้ว
สวัสดีครับตอนนี้อยู่ในรายการ
สวัสดีครับ ต็อกโย
ต็อกโยทิป
ทิป ไม่รู้จะพูดอะไรเลย เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ฟังเพลงอะไรอยู่ครับ
สมพรปากของยังต้าครับ
ไอ้เหี้ย
เพลงตัวเอง
สุขแต่ใจจะไขว่คว้า
ฟังเพลงตัวเองยังต้า
อืม
ติดตาม
โชว์โชว์ให้กล้องดู
เอาไหนอ่ะ
ไม่เห็นหรอกมั้ง
เห็นเห็นเห็น
เอ๊ะ
ถ่ายหน้าตัวเอง
ดูแมปไม่ได้สัตว์
ไม่มีแบะไม่มีแบะอีกแล้วใช่ปะ
มันมีอีกแต่มันใกล้กันมากนะ
ใกล้กับที่นู่นเหรอ
มันใกล้กว่าจากมองมาเนี่ย
เหนื่อยไหม
เพราะคนไงมีก็ไปสุด
เหนื่อยเหี้ยเลย
เออไอ้นี่ไอ้เหี้ย
อ้าวโห อันนี้ถ่ายลงไหนครับ
ฮะ
อันนี้ถ่ายลงไหน
อยากลงอยากถ่ายเฉยๆเปลืองเปลือง
อ๋อแบบว่าทำทำฟิวอ่ะ
ตากแอร์ดีกว่า
ฮะ
ตากแอร์ดีกว่า
เอารถมาเองดีกว่า
ต่อให้กระบะนั่งท้ายก็เอาผ้าคลุมอย่างนั้นก็สบายเหรอวะ
ตากแอร์ดีกว่าไอ้เหี้ย
เหี้ย
น้ำมันรวมๆกันก็พอกันนะกูว่า กูมาส่งนะเดี๋ยวกูไปแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> มามาส่ง
บ่ายสองแล้วอ่ะ
กว่าจะถึงสี่โมง
หน้าถลอก
หน้าถลอก
อาจจะเท่เลยก็ได้ตอนเนี้ย
ไม่ถลอกทั้งหัวเนี่ย
ชิคโคตรเท่
เฮ้ยเจมิ่งไหม
ไอ้แท่งเหรอ ไอ้พัดไอ้แท่งมาอยู่นี่เหรอ
ไอ้เจมิ่ง เจมิ่งเปล่าเจมิ่งเปล่า
มันโดนขุนนะ
ไอ้พันพิธีแท่ง เยอะผมยาวขึ้นอย่างเยอะเลย
เปลี่ยนจากผมเปียกเป็นผมหยิกแล้ว
หมายแล้วเหรอ
ดูนะ
ฮาวาย
ไม่เยอะไม่พัน
มึงนั่งห้าสุดสี่
ใส่ยี่สิบสามต่อ
นั่งห้าสุดสี่ก่อนได้หรอ
โอ้โห ก็เซียนเกิน
เฮ้ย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 ไปไหน
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ วัดหนองเครือบุญแล้วนะครับผมเพิ่งมาถึง โคตรร้อนโคตรไกล
อย่าพูดมั่วซั่วครับ
เยี่ยมทำอะไรของมึงปั๊มน้ำเขาวัดเขาทำ กดได้ปะ
มาเช็คมาเช็ค จะไม่เสียครับ คุณเห็นคุณเห็นเลขไหม
อันไหนลองกดลองกด
เดี๋ยวเขาเสียหายครับ มามาถึงคุณก็จะทำข้าวของเสียหายนะ
ไอ้นี่มันต้องกดปุ่มข้างในไอ้ภู กดปุ่มข้างใน
ติดเล่นแล้วครับ ไปดีกว่า
ก็นี่วัด แต่ละคนก็เหนื่อย
ทานทาน ไปนี้ก่อน
ไอ้พาเขากำลังตีเส้นอยู่เลย
ไปไหนครับ
ตรงโน้น
ขี่เข้าไปไหม
อ่าเจอช้า จอดไปนี่แหละ
กลับไปเหรอ
บ๊ายบาย
แต่ขับซิ่งอ่ะ
ซิ่งหรอก
แต่อย่าให้ใครแซงได้
ไม่มีทาง
ขับรถกลับดีๆเปา
ต้าบอกเขายกรถต้าขึ้นรถดีแล้วให้ไปส่งเขาแฟน
โอเค ต่อไปก็จะไปเข้าไปถาม เรื่องที่จะมาทำเกี่ยวกับสารคดี เดี๋ยวฝากกล้องไว้กับ สุพรรษาฟองสายชน สุพรรษาฟองสายชน
อุ้ยพี่พัดต้องใส่เขาอยู่ในนี้ปะ คัด
นางสาวครับ
อะไร อะไร แล้วสุกแล้วชงได้ทั้ง น้ำร้อนและน้ำเย็น เพราะว่าเราทำสุกแล้วแต่อันนี้พอแล้วแต่ป้าจะไม่ได้ใช้ตะหลิวไม่ได้ใช้อะไรคือสมสม
อ๋อ ห่อห่อใบเตย
ใช่เขาคลุกใบเตย
แล้วก็ห่อเป็นไข่เค็ม คือตอนนี้ยังเป็นยังไม่ใช่ไข่เค็มอันนี้คือ
ก็ได้ไปดูโรงงาน ทอผ้ามาแล้ว อันนี้คืออะไร
ร้อน กลัว
ไปอ่ะ ผมเป็นเจ้าของแล้วเนี่ย
อ่าโซนนี้เป็นโซนอะไรครับพี่
โซนเดินไปดูเลยดูเดินไปดู
พี่อธิบายสิพี่เป็นเจ้าของ
อ๋อมัน เป็นอยุธยาราชนีเก่า
ราชธานีพี่ราชธานี
เอาไว้
เอาเอาให้จบเอาให้จบอย่าดูดิคนที่นี่นี่
ราชธานีเก่าอู่ข้าวอูน้ำ
เฮ้ย
เลิศล้ำปานกวี
คนแถวนี้นี่
คนดีศรีอยุธยา เลย
ได้ผักตบ ได้ตอซัง ป้ายก็ได้
คือเราจะสอดไว้ใต้
อ่า ซ้ายเหยียบขาขาก็กระตุก ขาดง่ายแล้วขาดแล้วเราก็ต้องต่อนะ ไม่ได้ต่อ
ต้องไอเป่า
คือเราต้อง
ไม่หักค่ะอ้วนกว่านี้ยังไม่หักเลย
ไอ้พอทำทีไม้พุ่งออกข้างนอก
ถูกแล้วผ่อนมือนะ
แล้วก็ซ้าย
แล้วมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็
ใช่ใช่ ใช่แล้วเหยียบอ้าวอย่าเพิ่ง
ไปเหยียบนิ่งไว้นิ่งไว้
อย่าเพิ่งดันออก อ้าวอ้าวตีอ้าวเหยียบ
อ๋ออาตีเหยียบอ่ะ
เหยียบ เหยียบข้างไหน
เหยียบเหยียบ
อ้าวข้างข้างก็สวยนะแล้วก็ตุกปุ๊บอ้าว อ้าว
เหยียบข้าง
อ่ะ
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่
ก็สวย
ขอโทษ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 
ไม่ใช่ อ้าวเหยียบซ้ายค่ะ
อ่ะเหยียบซ้าย
ค้างไว้แล้วดันออกไป
อ๋อต้องเหยียบเหยียบตอนที่ดึงเข้าหาตัวใช่ไหมครับ
แล้วก็ดึง
อ่ากระตุกค่ะกระตุกค่ะ
ถูก
ขอโทษครับขอโทษ
ให้มันพ้นนะแล้วตีเข้ามาตีเข้ามาก่อนแล้วอ้าวอย่าเพิ่งดันออกไป
ปึ๊บแล้วก็เหยียบ
อย่าเพิ่งเอาดันออกอย่าเพิ่งดันออก
ตีตีมาแล้วรอเหยียบเปลี่ยนเท้า
แล้วก็เหยียบ
อ๋อเปลี่ยนเท้า
ก่อน เปลี่ยนเท้าก่อนแล้วค่อย
เอาออก
ดันออกไปเอาออก
ดันออกไป
แล้วก็ดึง
ไปกระตุกปุ๊บ
ปึ๊บ
ตีเข้ามาตีเข้ามา
ตีเข้ามาปุ๊บ
ปึ๊บอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งเปลี่ยน
แล้วก็
ปล่อย
อ่า
แล้ว
สลับ
สลับเท้า
ก็สลับ
อุ้ยต้องสมาธิเหมือนกันนะเนี่ย
ดันออกใช่จ้ะ
ต้องมีสมาธิ แล้วก็ดึง
กระตุกกระตุกเขาเรียกกระตุกนะคะ
อ่าแล้วก็ปุ๊บแล้วก็เปลี่ยน
เอ อผ่านตีปุ๊บแล้วเปลี่ยนเท้า
แล้วก็ออก
แล้วก็เอาออก
อ่า แล้วดันออกไป
แล้ว
แล้วก็
กระตุก
กระตุกปุ๊บ
กระตุก
ปุ๊บ
ตีเข้า
แล้วก็ดะ
ตี
มา
เข้ามา
เหยียบ
เปลี่ยนเท้า
เปลี่ยนเท้า
ดันออกไปนี่ชักเป็นเลยไหม
อันออกไป กระตุกเออ
อ่า
อ่า
เอลต้า
เออเอาออกกระตุก
ได้ได้ได้
มาอยู่กับพี่เขา
เออ
อ่ามาอยู่
แต่ทำไปทำมาอยู่นี่ยาวเลย
เดี๋ยวมาอยู่กับยายเลย ยายกำลังหาผู้สืบทอดอยู่
เวลาคนต่อไป
ได้นะ
ได้โอเคครับ
อ่ามัดหมี่ ไม่ได้ทอก็ชัก
ก็คือมันเป็นลายของ
อ่า
อันเนี้ยเออ
เป็นลายตอนมัด ไม่ขาย แต่เอาไว้ตัดเอาไว้เย็บอย่างอื่น
จริงๆต้องเป็นเลขสอง
ผ้าขาวม้านี่สวย
ไขมัน
อ๋อไอ้ตรงน้ำเงินสีแบบตัวสีม่วง
ใช่น้ำเงินขาวแล้วตัวนี้ก็เอาไปตัดแล้วเดินแบบ
ครับ
ก็เอามาคืน
แต่
จะทำเป็นแผ่นแล้วค่อยมาเย็บเป็นประกอบเป็นผ้า
ใช่
ผ้า
พอมาเป็นผืน อันนี้คือต่อสั่ง พี่ดูได้นะลูก
ห้าสิบบาท
สองเมตร
ที่เธอ
นี่ตัดเสื้อ
มีตุ๊กตา
ถือถ่ายรูปได้นะ
Thank you คือขี่รถมามันจอมันเบิร์นมันสีลุ้งเลย มันร้อนจัดอะตอนมา
ไม่เชื่อ
กูไม่คุยกับใครแล้ว กูกลับบ้านคนเดียว
ไม่พูดอะ
กูกลับน้องแขมด้วยมึงเอาของไปเก็บเลย
กูไม่ได้พูดอะไรสักคำเลยนะ
ขอชิมได้ไหมเส้นหมี่อะ
ไม่ให้
ซื้อคนเดียวไม่แบ่งเพื่อนเลย
เออ
คือในนกกับเพื่อนแล้วอ่ะ
เจอกันน้องแขม
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปพักบ้าน
แวะแวะเซเว่นเนี่ย ถอดหมวกกันน็อกถอดหมวกกันน็อก
ถอดม่วงไม่
แต่ว่า ใส่มองด้วยได้ไหม
โจรดิ
เอาบอกป้องกันฝุ่นพี
ไปเซเว่นก็ได้จะไปเซเว่นใช่ไหมไปงั้นไปก่อน
เอ็ม
กูไม่
หรือว่าใส่มองไปเลย ได้คอนเทนต์เลย
มาทำอะไรกัน
หลงทาง โอเค เราก็ได้กลับมาถึงแล้ว ไม่รู้ถ่ายมาเป็นไงบ้าง ดูสภาพ เรามาถึงก่อนพวกไอ้เพื่อนๆเรา แล้วก็เดี๋ยวเอาของไปเก็บแล้วก็กลับบ้านแยกย้ายกันไปพักผ่อน ไหวเปล่า
ไหว
ไหวในบอกปวดตัวอยู่แล้วเมื่อกี้ ก็เดี๋ยว จบคลิปตรงนี้แล้วกัน ก็ขอกราบ สวีดัสสวัสดีทุกคน บ๊ายบาย